หลังจากที่เมื่อกี้นะคะ เราก็แกะกล่อง GoLive S1 ไปพร้อมๆกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลามาดู ในตัวเครื่องแล้วค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง มีแอปอะไรบ้าง แล้วก็จะใช้งานกันยังไงนะคะสำหรับมือใหม่ที่อาจจะ เพิ่งจะเล่นสมาร์ทโฟนเป็นครั้งแรก ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานง่ายเลยทีเดียวนะคะ เป็น Android แล้วก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันได้มากมายนะคะ แล้วก็คือหรือถ้าใครโหลดไม่เป็นนะคะ ในเครื่องนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันติดมาให้ครบแล้วครบเลยทั้งดูหนังฟังเพลง ถ่ายรูปแชร์อะไรพวกนี้มากมายเลยนะคะ ก็ตอนนี้เรามาดูเจ้าตัวเครื่องนี้กันเลย ก็เปลี่ยนเป็นฝาสีขาวเมทัลลิกอันนี้นะคะ กับตัวเครื่องด้านหน้าสีดำ นะคะ อันนี้เราใส่แบตแล้วเรียบร้อย ตรงนี้จะเป็น ตัว อะไรนะ mini SD micro SD card นะคะ ใส่ได้ถึง 32 กิกกันเลยทีเดียว แล้วก็ซิมเนี่ยเราก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือตัวแบตที่ใส่ไป เรามาปิดเครื่องกันก่อน ง่ายมาก ปิดเครื่องเลยปั๊บ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จปุ๊บ เราเมื่อกี้ลองเปิดเครื่องดูนะคะ ในการเปิดเครื่องครั้งแรกเนี่ย มันก็จะทำการ reboot ทั้งหมด install application ลงไปนะคะ ก็ ท่าดากลายมาเป็นแบบนี้ มีหน้า Yaya ด้วย นะคะ เราก็มาเปิดใช้งานเลย ปลดล็อกก็คือลากไปป๊าบ เริ่มต้นนะคะสำหรับมือใหม่ เราเลือกภาษาได้ค่ะ มีภาษาไทย นี่นะคะ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะคะ เลือกเป็นภาษาไทยแล้วกัน เราตั้งชื่อเครื่องของเราได้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ เราจะเลือกเป็น มันต้องโหลดแอปพลิเคชันด้วย เป็นคีย์บอร์ดหรืออะไรพวกนี้นะคะ โอเค แต่ถ้าเราไม่เลือกเราก็ใช้ชื่อนี้ไปก่อน เป็น GoLive S1 นะคะ เรียบร้อย ติดตั้งตัวเครื่องกันเลยปั๊บ นี่นะคะ เราเห็นไปพร้อมๆกันเพราะว่าเพิ่งเปิดเข้ามาเหมือนกัน ตอนนี้นะคะมี Yaya เต็มหน้าจอเลยนะคะ แล้วก็มีอากาศบอกด้วยวันเวลาพร้อม นะคะ ส่วนข้างล่างนี้นะคะก็เป็นแอปพลิเคชัน ในตระกูล S Series นะคะ เยอะแยะเลยทั้ง มี เป็นแอปพลิเคชันที่ไม่เคยเห็นมาก่อน โอ้ย ตื่นเต้น นี่นะคะเราก็ ใช้มือสไลด์ เลือกธีมอะไรอย่างนี้ได้ เลือกธีมนะคะ มีแบบสไลด์ป้าบป้าบ อยากจะใช้ธีมไหนเราก็เลือกไป ข้างบนนี้นะคะก็เป็นเพลง ไว้ฟังเพลง Music นะคะ H Music นั่นเอง อ่าฮะ มีแอปพลิเคชันพร้อมเลย เราอยากจะไปที่เมนูเราก็กดตัวนี้ เข้าไปนะคะ เราต้องเลือกธีมก่อน นี่ปั๊บ yes นี่ เลือกเป็นธีม Yaya มาแล้วน่ารักเชียว นะคะ เนอะ แล้วก็เราไปที่ โหมด กดที่ตัวนี้นะคะ ตัวที่2 ก็จะเป็น ให้แบบเป็น widget ตกแต่ง มี Search มีอะไรอย่างนี้เรียบร้อย นะคะ เราก็ ไปที่ ปุ่มแอปพลิเคชัน อันนี้จะเป็นหน้ารวมแอปพลิเคชันนะคะ มีแอปเพียบ ดูหนังฟังเพลงพร้อม มีทั้ง H Movie H Music H New นะคะ อัปเดตข่าวก่อนใครที่ H New นะคะ ก็ลองเข้าไปดูค่ะ อันนี้ เป็นแอปพลิเคชัน คือเราต้องล็อกอินด้วยนะคะ แต่ว่าทุกครั้งที่เป็นลูกค้า truemoveH นะคะ ก็จะมีตัว ล็อกอิน มาให้อยู่แล้วนะคะ True ID นั่นเอง รับรองว่าใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็เราก็ สามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันผ่านตัว Play Store ได้นะคะ นี่นะคะ เริ่มต้นเราอาจจะต้องเชื่อมต่ออุปกรณ์กันก่อน ล็อกอินอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนใน Detail Application เนี่ย เราจะล็อกอินผ่าน กำลังจะบอกว่าจะล็อกอินด้วยตัวเอง ก็อาจจะลงลึกเกินไป เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ไว้ในคลิปหน้า คลิปอื่นๆนะคะ จะ ลงในส่วนแอปพลิเคชันให้ดูว่าแต่ละแอปเนี่ยใช้งานกันยังไง แล้วก็ มีความสนุกสนานกับตัว GoLive S1 ยังไงนะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย